ต้าร์บาร์เบอร์ อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กับพื้นฐานช่างใหม่นะครับสำหรับ EP นี้ก็จะบอกและก็แนะนำในเรื่องของพื้นฐานสำหรับคนที่อยากจะเป็นช่างตัดผมนะครับเพื่อนคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ การขึ้นทรงนักเรียนนะครับและก็แนวเส้นจะอยู่ตรงไหนบ้างสำหรับทรงนักเรียนนะเราจะใช้มุมตรงไหนเป็นเกณฑ์วัดนะครับในการตัดทรงนักเรียนนะครับแบบเจาะลึกและก็ละเอียดมากกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งนะครับที่สำคัญเลยนะเพื่อไปถึง 100,000 ซับด้วยกันนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับสำหรับทรงนักเรียนเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของแนวเส้นกันนะฮะในเรื่องของการเดินหวีนะครับผมว่าจุดไหนจะควรที่อยู่จุดไหนในเรื่องของการเดินแนวเส้นนะครับเรามาดูในเรื่องของแนวเส้นก่อนนะทรงนักเรียนนะเพื่อนนะทรงนักเรียนนะครับ จะอยู่ตรงจุดเถิกนะเพื่อนนะแนวเส้นแนวแรกเลยนะครับจุดเถิกด้านบนนะครับของศีรษะนะ เราก็จะไล่ลงมาเลยนะครับ และด้านหลังนั้นเพื่อนนะ แนวเส้นนะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณขวัญนะครับขวัญของลูกค้านะ แน่นอนขวัญแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ตรงขวัญนะเป็นตัววัดนะครับเห็นไหมครับมันจะ ตัดสูงขึ้นมานะครับ สูงขึ้นมากว่ารองทรงสูงอีกนะครับเพื่อนนะตัดขึ้นมาประมาณขวัญลูกค้านะ แล้วเราก็ไล่แนวเส้นขึ้นมาเลยนะครับ ไล่แนวเส้นเห็นไหมครับไล่แนวเส้นลงมาบรรจบกันที่เดิมนะครับก็คือตรงนะครับมุมเถิกนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ โอเคนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับมันก็จะได้แนวเส้นนะครับที่เท่ากันสวยงามนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในเรื่องของการไถนะครับการไถทรงนักเรียนนะ มันก็จะมีหลายแบบนะเพื่อนแรกๆเลยนะก็คือจุดมุมเถิกนะครับเนี่ยนะครับ จุดมุมเถิกนะครับแล้วก็ไถ ขึ้นไปเนี่ยครับ ไถ นะครับวางนะครับ ปัตตาเลี่ยนในลักษณะนี้เลยนะครับโดยการใช้แค่มุมเนี่ย มุมของ ปัตตาเลี่ยนนะครับ ไถขึ้นมาเนี่ยขึ้นทรงนักเรียนมาถึงจุดนี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ต่อมานะครับเราก็จะมาขึ้นจุดเดิมนะครับก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับจุดมุมเถิกของลูกค้านะ ให้เราวางหน้าปัตตาเลี่ยนอย่างนี้นะครับการขึ้นทรงนะครับ แล้วเราก็ไถเนี่ยครับเห็นไหมครับว่าผมจะใช้แค่มุมนะ มุมของปลายปัตตาเลี่ยนในการกินเส้นผมขึ้นทรงนักเรียนนะครับ แล้วเราก็จะไถอย่างนี้นะครับเพื่อนๆไถเนี่ยครับไถ มา บรรจบนะครับ กับอีกมุมหนึ่งที่เราขึ้นทรงไว้นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นการขึ้นทรงในแบบที่1นะเพื่อนนะในการขึ้นทรงในแบบที่2นะเพื่อนนะเราก็จับปัตตาเลี่ยนนะครับในลักษณะนี้นะครับผมแนวตรงอย่างนี้นะครับ และเราก็ขึ้นมาทางมุมใดมุมหนึ่งนี่ครับเพื่อนๆอยากจะเลือกมุมซ้ายหรือมุมขวาก็ได้นะครับเราจะไม่วางแบบนี้นะเพื่อนนะ โอเคนะครับแต่เราจะวางแบบนี้นะครับ โอเคนะครับจะทำให้ขอบเนี่ยเกิดไม่เยอะนะครับแล้วก็แนวเส้นชัดเจนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูการขึ้นทรงในแบบนี้กันเลยครับ เปิด มานะครับนี่นะครับ การขึ้นทรงในแบบนี้นะครับให้เราใช้ มุมปัตตาเลี่ยนนะเห็นไหมครับ ถ้าเราเดินปัตตาเลี่ยนไปทางขวาใช้มุมขวานะ เราก็ค่อยๆไถเลยนะครับ เราก็จะไถ อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ไถนะครับไถแล้วก็เผยนะครับ ไถเผยไถเผยนะเพื่อนนะ อย่าไถ ย้ำๆอย่างนี้ไม่เอานะครับไถเผยหน้าปัตตาเลี่ยน ปัตตาเลี่ยนต้องแนบนะเพื่อนนะ แล้วก็เราก็จะไถให้รอบศีรษะเลยนะครับ ไถย้ำๆนะครับไถไปเรื่อยๆนะเพื่อนเห็นไหมครับ แนวเส้นนะ เราก็จะเดินมาตามแนวเส้นนะครับที่เรากำหนดไว้ในใจเลยนะครับ เห็นไหมครับเราจะไม่เลยแนวเส้นนะพอเราต้องการเดินปัตตาเลี่ยนมาทางซ้ายนะครับเราก็เหมือนเดิมนะโฟกัสโดยการใช้มุมซ้ายนะครับเราจะไม่ใช้เต็มหน้าในการกินเส้นผมนะ เราจะไม่ใช้เต็มหน้าเพราะว่ามันจะทำให้มันมีรอย ที่ไม่สม่ำเสมอของการตัดนะเราใช้แค่มุมนะถ้าเราเดินมาทางซ้ายใช้มุมซ้ายนะแบบนี้นะครับ บางทีนะครับการเดินแนวเส้นของทรงนักเรียนเนี่ยแบบนี้เราต้องย้ำประมาณ2รอบนะครับเดินมาทางขวารอบนึงแล้วก็ไปซ้ายรอบนึงเพื่อให้เส้นมันชัดเจนนะครับแนวเส้นชัดเจนนะโอเคตอนนี้เราจะเดินมาทางซ้ายนะครับ เราก็ใช้มุมเหมือนเดิมนะโฟกัสไปที่มุมของปัตตาเลี่ยนทางซ้ายแล้วก็เดิน แนบนะครับ แนบให้สนิทนะครับแล้วก็เผยหน้าด้วยนะครับเวลาผมถ่ายผมจะเผยหน้านะ เวลาแบบช้าๆนะครับ เผยหน้านะครับ แต่แบบเร็วๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนนะ เห็นไหมครับ เราก็จะค่อยๆไถไปเป็นแนวเส้นเลยนะ เราจะไม่ไถไปเต็มหน้าปัตตาเลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณ2รอบนะเพื่อนนะเราก็จะได้เห็นไหมครับแนวเส้นก็จะชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับนี่คือการขึ้นทรงนักเรียนในแบบที่2นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูการขึ้นทรงนักเรียนในแบบที่3นะเพื่อนนะโอเค ขึ้นทรงนักเรียนในแบบที่3นะ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะใช้หวีเล็กหรือหวีใหญ่นะในการขึ้นทรงนะครับส่วนมากบางคนจะถนัดในเรื่องของหวีเล็กนะครับเพราะว่ามันได้ความที่เป็น 0.5 นะครับ เห็นไหมครับ หวีเล็กเนี่ยมันก็จะได้ความเป็น 0.5 มันก็จะบางกว่านะครับเพราะว่าหวีใหญ่เนี่ยมันเทียบเท่าเบอร์1นะ หวีเล็กก็จะเทียบเท่ากับเบอร์ 0.5 นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นทรงด้วยหวีเล็กให้ดูก่อนนะครับเพื่อนนะ ขึ้นทรงด้วยหวีเล็กก็เหมือนเดิมนะครับ วางหวีในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ไถนะครับเวลาไถนะเพื่อนนะเราจะไม่ใช้มุมล่างนะครับในการกินเส้นผมอย่างนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมุมเนี่ย มันจะไปโดนผมด้านบนลูกค้านะครับเราจะใช้มุมล่างนะครับ เห็นไหมครับ ใช้มุมล่างในการกินเส้นผมนะครับนี่แล้วก็ลากไปเลยนะครับ แนวเส้นที่1นะครับเห็นไหมครับ แนวเส้นที่1นะครับจับหวีนะครับเราสอนไปแล้วเนี่ยแนวเส้นที่1ลาก แนวเส้นที่2ลากนะครับแนวเส้นที่3ลากนะครับเราก็ทำให้รอบศีรษะเลยนะ แนวเส้นที่4นะครับ ลากนะครับ แนวเส้นที่5ลาก แนวเส้นที่6ลากนะครับ7ลาก8ลากนะครับ ถ้าทำไวๆนะครับนี่นะครับทำไวๆก็จะประมาณนี้นะครับสร้างทรงนะครับ สร้างทรงสร้างแนวเส้นนะครับถ้าใครที่ชำนาญแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไถไปตามแนวเส้นโดยใช้หวีนะครับเป็นตัวรองนั่นเองนะ นะครับก็จะทำให้ได้ความนวลนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บด้วยเบอร์ 0.5 อีกทีหนึ่งนั่นเองนะ นี่นะครับเราก็จะไถไปอย่างนี้นะครับไถย้ำๆนะครับนี่การขึ้นทรงด้วยหวีเล็กนะเพื่อน และต่อมานะครับเราจะมาดูการขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่นะครับเหมือนเดิมนะครับ การขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่นะ ใช้แนวเส้นเหมือนเดิมเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะใช้มุม บน เหมือนเดิมนะครับเพื่อนในการกรีดเส้นผมนะ สอดหวีนะครับตรงแนวเส้น ปาดนะครับสอดหวีปาดนะครับสอดหวีปาดนะครับสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับสำคัญคือการแนบหวีให้สนิทนะเพื่อนๆต้องแนบให้สนิทเพื่อนไม่ลอยหวีนะครับแนบให้สนิทนะปาดนะครับ แนบให้สนิทแล้วก็ปาดนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เวลาวางหวีนะครับเราไม่วางอย่างนี้นะครับเพื่อน เราวางไปให้แนบ กับศีรษะลูกค้าเลยนะ วางไปตามรูปศีรษะของลูกค้าเลยครับเราไม่วาง แหงนหรือว่าเชิดหวีขึ้นมานะครับวางตามรูปศีรษะลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็เดินหวีนะครับสร้างแนวเส้นของทรงนักเรียนให้รอบศีรษะนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะ เก็บนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็ไปฝึกกันดูนะครับเพื่อนๆชอบการขึ้นทรงแบบไหนเพื่อนๆก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ โอเคนะครับ เราก็ย้ำๆเข้าไปนะครับโอเคส่วนผมด้านล่างเนี่ยมัน มีความเยอะนะครับเรายังไม่ได้เอาออกใช่ไหมเราก็จะใช้เบอร์ 0.5 นี่นะครับตัดออกไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสนะครับมันเพราะเราสร้างฐานทรงไว้แล้วเนาะ ผมด้านล่างเราไม่ซีเรียสนะครับ โอเคและนี่นะครับก็คือการขึ้นทรงนักเรียนนะครับทั้ง3ทั้ง4แบบนะเพื่อนนะเพื่อนๆชอบแบบไหนเพื่อนๆก็ลองเอาไปฝึกสักแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าการตัดทรงนักเรียนเนี่ยมันเยอะนะครับหลายวิธีมากๆเลยนะโอเคแล้วต่อมานะครับเราจะมาฝึกนะครับ ในเรื่องของ การตัดผมด้านบนนะเพื่อนนะผมด้านบนเนี่ยเราจะแบ่งออกอยู่ที่ประมาณ4โซนนะเพื่อนนะ โซนนี้โซนแรกนะครับก็คือ นี่นะครับ โซนด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็คือตรงกลางนะครับ ตรงกลาง2แถบนะครับแล้วก็คือฝั่งด้านขวามือนะครับเราจะแบ่งกันเป็น4โซนนะครับในการเก็บนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีหัวหุ่นนะเพื่อนๆก็จัดเลยนะครับฝึกตามผมได้เลยนะโอเคนะครับการเก็บผมด้านบนนะครับอันดับแรกเลยนะสอดหวีเข้าไปนะครับปาดนะครับการจับนะครับเวลาจับทรงนักเรียนตัดทรงนักเรียนจับอย่างนี้นะครับด้านบนนะโอเคสอดปาด สอดปาดสอดปาดนะครับขึ้นไปเป็นแนวเส้นเลยนะเพื่อนนะไม่ใช่ปึ๊บปึ๊บย้ายมาแบบนี้นะครับไม่เอานะครับเพื่อนๆอันนี้คือมันเยอะไปนะครับเราก็ต้องค่อยๆ เก็บ นะครับค่อยๆเก็บแนวเส้นนะครับและที่สำคัญนะ มือของเราก็ต้องประคองนะครับ หาความยาวให้ได้นะครับหาความยาวของเส้นผมของลูกค้าเพื่อนๆต้องการความยาวเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็สามารถยกลอยได้เลยนะโดยการใช้นิ้วด้านล่างเนี่ยประคองศีรษะลูกค้าไว้แล้วก็ยกลอยนะครับ เพื่อกำหนดความยาวที่เราต้องการได้เลยนะครับ แต่หลักๆแล้วทรงนักเรียนก็คือ1หน้าหวีนะครับโอเคนะครับ ยกปาดปาดนะครับเดินตามแนวเส้นปาดปาดปาดนะครับ พอถึงหน้าแถวนี้เนี่ยพอถึงประมาณกลาง นะครับกลางศีรษะของลูกค้าเนี่ยให้เราวางหวีลอยขึ้นมานะครับไม่ต้องจมลงไปนะ ไม่ต้องเก็บจมลงไปทั้งหมดนะเพื่อนให้เราวางลอยขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วต่อมาเมื่อเราสร้าง แนว guideline ตรงกลางได้แล้วนะเพื่อนนะต่อมาเราจะมาฝั่งซ้ายนะครับหรือเพื่อนจะขึ้นฝั่งขวาก่อนก็ได้นะตอนนี้เรามาฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็เหมือนเดิมนะครับวางหวีฝั่งซ้ายมือตามแนวเส้นของเราเลยนะแล้วเราก็ปาดนะครับ ปาด ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินไปทีละ step นะครับแล้วก็ เก็บนะครับเก็บเชิดหวีลอยขึ้นนะครับลอยขึ้นแล้วก็ออกไปเลยนะเพื่อนนะเห็นไหมครับแล้วก็ออกไปเลยนะครับ พอแนวนี้ได้แล้วนะต่อมาเรามาแนวเส้น แนวเส้นตรงนี้นะครับที่เรา ได้เปิดฐานทรงไว้นะ เราก็วางหวีตามรูปศีรษะเลยนะครับไม่ใช่เก็บตรงนี้แต่วางอย่างนี้นะครับเราก็วางหวีตามรูปศีรษะเลยนะครับ แล้วก็ไถนะครับไถลงมานะครับ เชื่อมกันเลยนะครับนี่แนวเส้นที่2นะนี่แนวเส้นที่3นะ วางหวีอย่างนี้แล้วก็ไล่ลงมานะครับ วางหวีไล่ลงมาเนี่ย เพื่อให้เส้นผมเนี่ยเชื่อมกันนะ เห็นไหมครับ แนวเส้นที่3เนี่ยก็จะเชื่อมกันแล้วนะ เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยผมด้านนี้ที่เราเก็บไปนะครับก็จะมาเชื่อมกับ ฐานทรงนะที่เราเปิดไว้นะครับผมโอเคนะครับเมื่อเราทำฝั่งนี้เรียบร้อยต่อมาเราจะมาฝึกด้านนี้นะเพื่อนนะการเก็บให้แนบนะเพื่อนนะ เก็บหวีให้แนบนะครับแน่นอนนะครับว่า ก่อนที่เราจะตัดผมเป็นนะครับเราต้องรู้ทฤษฎีก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปทำการปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนพวกนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญอย่าปล่อยผ่านนะครับเพื่อนๆนะโอเคอะไรที่เก็บได้ก็เก็บไปใช้นะครับอะไรที่เก็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาไปนะครับโอเค แนบนะครับให้สนิทนะครับกับศีรษะรูปทรงศีรษะแล้วก็ไถขึ้นมา แนบไถขึ้นมา แนบไถขึ้นมานะครับการกินเส้นผม โฟกัสไปที่มุมปัตตาเลี่ยนทุกครั้งนะ ถ้าเราเต็มหน้าเนี่ยอาจจะแหว่งได้นะครับ นี่ เก็บนะครับขึ้นไปทีละแนวเส้นนะครับ พอเรามาถึงตรงนี้กลางหน้าผากลูกค้าแล้วเนี่ยกลางศีรษะลูกค้าแล้วเนี่ย ลอยหวีขึ้นไปนะไม่ต้องแนบนะไม่ต้องแนบลงนะลอยหวีขึ้นไปนะครับ ลอยหวีขึ้นนะครับ ลอยหวีขึ้นนะครับอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมด้านบนเนี่ยเราผมด้านหน้าเนี่ยเราต้องมีผมให้ลูกค้านะครับลูกค้าจะไม่เอาผมออกเยอะนะครับต่อมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งแนวเส้นฝั่งนี้นะครับที่เชื่อมต่อกับแนวเส้นของทรงนะครับ เราก็จะวางหวี นะครับในลักษณะนี้เลยนะเพื่อนนะ แล้วการถ่ายก็คือถ่ายขึ้นนะครับวางให้แนบนะ keyword วางให้แนบ ถ่ายขึ้นมา ตามแนวเส้นเพื่อให้เชื่อมกับทรงที่เราเปิดไว้ เห็นไหมครับ พอเรามากลางศีรษะเหมือนเดิมนะครับถ่ายเผยออกไปนะครับ นี่นะครับโอเคนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับทรงนักเรียนการขึ้นทรง 3-4 เทคนิคนี้นะครับก็เพื่อนๆก็สามารถเอาไปฝึกกันได้นะครับคลิปนี้ก็เหมาะสำหรับช่างที่เป็นพื้นฐานของบาร์เบอร์ก็คือช่างใหม่เลยนะครับก็โอเค ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามให้กับต้าร์บาร์เบอร์ด้วยนะครับและกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลย กดเลย กดเลย